สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่อยากชวนคุยมากๆเลยค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่ หลายคนกำลังพูดถึงกันทั้งประเทศเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่มันฉีกทุกตำราที่เราเคยรู้จักกันมาในวงการบันเทิงไทยเลยนะคะ เรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่ 13 ปีเอง จากกาญจนบุรี น้องต้นข้าวสุปรียา ที่จู่ๆก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาแบบที่ทุกคนต้องหันไปมองเลยค่ะ
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง
ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือน้องเขาเริ่มต้นจากการเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบ
ตกรอบในรายการประกวดร้องเพลง
ใช่ค่ะ แต่กลายเป็นว่าพอตกรอบปุ๊บนะ ดังกว่าผู้ชนะอีก
อืม
ตอนนี้เป็นศิลปินอิสระ คิวงานแน่นมาก พวงมาลัยเงินสดหน้าเวทีนี่แบบท่วมคอจนศิลปินเบอร์ใหญ่ๆยังต้องอิจฉาเลย
เห็นภาพเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลหลาย ๆ มุมเลย ทั้งบทวิเคราะห์เฉียบๆจากคอลัมนิสต์รุ่นใหญ่อย่างอาต้อยแอดเนอร์
แห่งทีวีพู
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงจากกลุ่มแฟนคลับที่กำลังสู้กันดุเดือดในสนามโหวตระดับชาติ
ครับ
ไปจนถึงมุมมองของครูเพลงระดับตำนานเลยนะคะคำถามสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้น เบื้องหลังความสำเร็จที่มันสวนกระแสแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วเส้นทางข้างหน้าของเด็กคนนี้เนี่ยกำลังเจอกับบททดสอบอะไรอยู่บ้าง
น่าติดตามมากครับ
มาเริ่มกันที่จุดที่คิดว่ามันน่าทึ่งที่สุดก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือบทวิเคราะห์ของอาต้อยแอสเนอร์เนี่ยนะคะ คือเขาเป็นคอลัมนิสต์ที่อยู่ในวงการมานานมากแล้ว เห็นดาราเกิดดับมานับไม่ถ้วน
ครับ ประสบการณ์โชกโชน
แต่กับน้องต้นข้าวนี่นะคะ เขาถึงกับต้องเขียนคอลัมน์ชื่อ ปลาเป็นว่ายทวนน้ำให้โดยเฉพาะเลยนะ
โอ้โห
เขาบอกว่านี่คือศิลปินคนแรกของประเทศไทย ที่ดังระดับที่เขาใช้คำว่า หูดับตับไหม้
ครับผม
โดยที่ไม่มี3อย่าง คือไม่มีค่าย
ไม่มีสังกัด
และไม่มีเพลงดังเป็นของตัวเอง
ซึ่งปกติมันต้องมีสักอย่างหนึ่งสิ
ใช่ค่ะ แต่นี่ไม่มีเลย แล้วดังได้ยังไง
มันเลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่คนในวงการเพลงแบบเกาอั่วกันเลยครับ เพราะมันทำลายสมการความสำเร็จที่เคยมีมาทั้งหมดเลยนะ คือปกติแล้วเส้นทางสู่ดวงดาวมันจะมีอยู่ไม่กี่แบบ 1 คือชนะการประกวดแล้วค่ายก็เอาไปปั้นต่อ
อืม ใช่ค่ะ
2 คือมีเพลงฮิตไวรัลที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วค่ายก็รีบคว้าตัว
อ่ะฮะ
แต่กรณีของน้องต้นข้าวนี่คือ สวนทางหมดเลย อย่างที่บอกคือตกรอบ แต่กลับดังกว่าแชมป์
จริง
ไม่มีเพลงของตัวเอง แต่กลับมีงานโชว์เยอะกว่านักร้องที่มีเพลงฮิตบางคนอีก
โห
นี่คือโมเดลความสำเร็จแบบใหม่ที่วงการเพลงไทยไม่เคยเจอมาก่อนจริง ๆ ครับ
แล้วประเด็นเรื่องไม่มีค่ายนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะถ้ามองในมุมธุรกิจ แสดงว่ารายได้ที่น้องหามาได้จากการทำงานหนักทุกวันเนี่ย ก็คือเข้ากระเป๋าครอบครัวเต็มๆเลยสิคะ
ใช่เลยครับ
ไม่ต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์หรอ
ไม่ต้องเลย และนี่คือจุดที่แฟนคลับของน้องรักและหวงแหนมากที่สุด ปกติศิลปินที่อยู่ในระบบค่ายเพลงเนี่ยจะถูกหักส่วนแบ่งรายได้ประมาณ30ถึง50%
โห เยอะเหมือนกันนะ
หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้น แล้วแต่สัญญาเลย แต่สำหรับน้องต้นข้าวเด็กอายุ 13 ที่ทำงานหาเงินเลี้ยงคุณย่า รายได้ทุกบาททุกสตางค์จากการร้องเพลง จากพวงมาลัยหน้าเวที มันส่งตรงถึงครอบครัวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
อืม
ถ้าเราเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียนะ จะเห็นแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อย่าไปเซ็นสัญญากับค่ายไหนนะ
อ่า เข้าใจเลย
เพราะเขากลัวว่าอิสรภาพตรงนี้จะหายไป กลัวว่าน้องจะถูกเอาเปรียบ ซึ่งมันก็เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากในโลกธุรกิจบันเทิง
โห เข้าใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงรักขนาดนี้ แต่มันก็น่าคิดนะว่า จุดแข็งที่สุดคือการเป็นอิสระเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดเหมือนกันในระยะยาว
อืม อันนี้น่าคิดครับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยประเด็นนี้ แต่ถ้าย้อนไปดูจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของปรากฏการณ์นี้นะคะ มันยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่อีก คือทุกอย่างมันเริ่มจากการที่น้องเขาแพ้
ใช่ครับ แพ้ในรายการดวลเพลงชิงทุน
มันเป็นความพ่ายแพ้ที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งเลยมั้งคะ
ผมว่าใช่เลยครับ ในประวัติศาสตร์ รายการประกวดร้องเพลงเลยก็ว่าได้
ในบทวิเคราะห์ของอาต้อยเนี่ยเขาฉายภาพสองมุมที่ขัดแย้งกันชัดเจนมาก มุมแรกคือมุมของแฟนคลับ หรือผู้ชมทางบ้านในวันนั้น ที่รู้สึกว่ากรรมการตัดสินค้านสายตามาก
ครับ
มันเลยเกิดเป็นกระแสสงสารและเอ็นดูแบบมหาศาล เหมือนคนดูรู้สึกว่าเด็กคนนี้ถูกรังแก เลยพร้อมใจกันลุกขึ้นมาปกป้อง
อืม อืม
แต่มุมที่สองอาต้อยในฐานะคนในวงการก็ยืนยันว่า ถ้ามองในมุมของกรรมการนะ การตัดสินวันนั้นมันถูกต้องตามกติกาทุกอย่างแล้ว
ครับผม
เพราะการลืมเนื้อร้องในการแข่งขันมันคือความผิดพลาดร้ายแรง ยังไงก็ต้องตกรอบ
และตรงนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด มันเกิดการเปลี่ยนเขาเรียกว่า narrative หรือเปลี่ยนบทของผู้เล่าเรื่อง
อ๋อ
จากกรรมการและรายการมาเป็นมหาชนแทน ในสายตากรรมการ น้องคือผู้เข้าแข่งขันที่ทำพลาด
ค่ะ
แต่ในสายตาคนดูน้องกลายเป็นวีรสตรีที่น่าสงสาร และถูกกติกาที่ไม่ยุติธรรมรังแก
โอ้โห
พลังของอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ มันรุนแรงกว่าเรื่องเทคนิคการร้องเพลงเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด คือ ยิ่งแพ้ ยิ่งดัง ยิ่งร้องไห้ ยิ่งคนรัก
สุดยอดเลยอะ
ความพ่ายแพ้ไม่ได้เป็นจุดจบ แต่กลับเป็นเชื้อไฟที่จุดให้ดวงดาวดวงใหม่ สว่างขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์
โห ยิ่งแพ้ยิ่งดังของจริงเลย และพลังของมหาชนที่ว่าเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังถูกทดสอบในสนามใหญ่ของจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องการโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 ที่รางวัลใหญ่คือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์ก
ครับ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์กำลังดุเดือดมาก
ดุเดือดชนิดที่ว่าแฟนคลับแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยครับ มันคือสงครามตัวแทนดีๆ นี่เอง
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่เช็คมานะคะ น้องต้นข้าวรหัสโหวต TR80 อยู่อันดับ 2
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือคู่แข่งที่ขนาบข้างอยู่เนี่ย คือแข็งแกร่งระดับยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย อันดับที่ 1 ที่นำอยู่คือ TR59 Patrick ณัฐวัน
อ๋อ Patrick into one
ใช่ค่ะ คนนี้เป็นไอดอลลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่เคยเป็นสมาชิกวง Into One ซึ่งเป็นวงไอดอลระดับท็อปของจีนมาก่อน
ครับ ฐานแฟนคลับที่จีนนี่มหาศาลเลย
ใช่ค่ะ แล้วฐานแฟนคลับชาวจีนนี่แหละที่ทรงพลังและมีกำลังซื้อมหาศาลมาก คะแนนของเขานำน้องต้นข้าวอยู่ตอนนี้เกือบ 200,000 โหวตเลยนะคะ
200,000โหวต
ใช่ค่ะ ส่วนอันดับ 3 ที่ตามมาติดๆหายใจรดต้นคอเลยก็คือ TR42 Freen Becky
โอ้โห ด้อมนี้ก็แข็งแกร่งมาก
สุดๆ ค่ะ คู่จิ้นหญิงรักหญิงที่กำลังฮอตที่สุดในนาทีนี้เลย ฐานแฟนคลับของด้อมนี้คือเหนียวแน่นและมีประสบการณ์ในการโหวตสูงมาก
ครับ
เคยพาคู่ของตัวเองชนะรางวัลแขวนใจมหาชนมาแล้ว คะแนนตามน้องต้นข้าวอยู่แค่ประมาณ 9,000 โหวตเอง
นี่คือภาพของศึกสู้เงินทุนและสงครามแห่งด้อมอย่างแท้จริงเลยครับ ถ้าเราวิเคราะห์คู่แข่งนะ จะเห็นว่ามันเป็นศึกคนละรุ่นกันเลย
ค่ะ
ฝั่งแพทริกคือฐานแฟนคลับระดับ International ที่มีกำลังทรัพย์มหาศาล พร้อมจะทุ่มเงินเพื่อศิลปินของเขา
อืม
ส่วนฝั่งฟรีนเบกกี้คือด้อมในประเทศที่แข็งแกร่ง มีความเป็นองค์กรสูง และมีประสบการณ์ในการสู้ศึกโหวตมาโชกโชน
ค่ะ
ในขณะที่ฐานแฟนคลับของน้องต้นข้าว ซึ่งเพิ่งเข้าวงการมาได้แค่ 6 เดือน
อืม
เติบโตมาจากความรักความเอ็นดูเป็นหลัก เป็นเหมือนกองทัพชาวบ้านที่รวมตัวกันด้วยใจ มันคือการต่อสู้ของเดวิดกับโกลาแยทชัด
แล้วที่เขาพูดกันในวงการโหวตเรื่องไผ่ซุ่มยิงเนี่ย มันคืออะไรอะคะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆ น่ากลัวมากครับ ภัยซุ่มยิงคือกลยุทธ์ที่ด้อมใหญ่ ๆ ที่มีทุนหนาจะใช้กัน
อ๋อ
คือเขาจะไม่ได้ทุ่มโหวตทุกวัน แต่จะเก็บงบประมาณก้อนใหญ่ที่สุดเอาไว้
ค่ะ
และไปทุ่มโหวตก้อนเดียวในช่วงชั่วโมงสุดท้าย หรือแม้วินาทีสุดท้ายก่อนปิดโหวต โดยเฉพาะการโหวตผ่าน SMS ซึ่งคะแนนมันจะพุ่งขึ้นมาแบบเรียลไทม์และต้องใช้เงินซื้อล้วนๆ
โห
หลายครั้งเราเห็นคนที่นำมาตลอด แต่มาโดนซุ่มยิงพลิกกลับมาแพ้ในนาทีสุดท้ายก็มีให้เห็นบ่อยๆครับ
น่ากลัวมาก
นี่คือความเสี่ยงที่แฟนคลับน้องต้นข้าวกำลังหวาดหวั่นกันอยู่
โอ้โห ฟังแล้วเครียดแทนเลยนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนแฟนคลับของน้องต้นข้าวมันก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ มันมาจากใจล้วนๆเลย ดิฉันได้อ่านเรื่องเล่าจากแฟนคลับมาเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจมาก
ครับ
คือมีอยู่งานหนึ่งน้องต้นข้าวแสดงอยู่บนเวที จู่ๆก็รีบวิ่งลงจากเวทีไปเลยทำเอาทีมงานคนดูตกใจกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
แต่ภาพที่เห็นก็คือ น้องวิ่งเอาตุ๊กตาไปมอบให้คุณยายวัย 93 ปีคนหนึ่งที่นั่งรถเข็นมาดูการแสดงของน้องอยู่ข้างเวที
โอ้โห
ใช่ค่ะ คือภาพแบบนี้แหละค่ะ ภาพลักษณ์ของเด็กที่มีหัวใจทองคำที่กตัญญูรักผู้ใหญ่ มันคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
ครับ
และมันทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าเขารักคนไม่ผิด และพร้อมที่จะต่อสู้ในสนามโหวตที่ดุเดือดนี้เพื่อปกป้องน้องให้ถึงที่สุด
มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งพลังมากนะครับ ภาพลักษณ์และความเป็นธรรมชาติแบบนี้ มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความชื่นชอบในผลงานเพลง มันทำให้แฟนคลับรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ต้องคอยดูแลปกป้องเด็กคนนี้
วงการเพลงลูกทุ่งเอง ก็เปิดไฟเขียวต้อนรับน้องเขาอย่างเต็มที่แล้วด้วย
อันนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะมันคือการยอมรับจากคนในวงการตัวจริง
ใช่ค่ะ คือทางสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยเขาจัดทำโครงการเพลงถวายอาลัยพระแม่พันปีหลวง
ครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก เขารวบรวมศิลปินลูกทุ่งแถวหน้าของวงการไว้ 11 คน มีทั้งทศพลหิมพานต์รุ่งสุริยา ปานามา
โอ้โห แต่ละชื่อ
ปาวลีพรหมพิมล คือชื่อชั้นแต่ละคนระดับตำนานทั้งนั้นเลย แต่หนึ่งในนั้นมีชื่อของเด็กหญิงสุปรียารวมอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะครับ คือเอาเด็กอายุ 13 ที่ยังไม่มีเพลงของตัวเองเลย ไปอยู่ในโปรเจกต์เดียวกับศิลปินระดับครูบาอาจารย์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วในบทสัมภาษณ์ยังมีอีกเกร็ดเบื้องหลังการทำงานที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะ
ยังไงครับ
คือเขาเล่าว่าวันที่น้องมาบันทึกเสียงเนี่ย น้องเดินทางมาไกลจากกาญจนบุรีเหนื่อยจนหลับมาในรถเลย
ครับ
พอถึงเวลาเข้าห้องอัดปุ๊บ สวิตช์เปิดปั๊บ สามารถร้องเพลงได้อย่างยอดเยี่ยม จบในเทคเดียวโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อเพลงเลยด้วยซ้ำและที่พีคกว่านั้นคือ
โห
พอโปรดิวเซอร์บอกว่า โอเค ผ่านแล้วลูก น้องยังขอกลับเข้าไปอัดเพิ่มอีก take บอกว่าขออีกรอบนะคะ หนูอยากให้มันดีที่สุด
โห นี่มันทัศนคติของศิลปินมืออาชีพชัดๆ เลยนะ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์แล้ว นี่คือพรแสวงและความรับผิดชอบที่เกินวัยไปมาก
จริงค่ะ
การได้รับเลือกให้เข้าร่วมโปรเจกต์ระดับนี้ มันคือการ endorse อย่างเป็นทางการจากวงการเลยครับ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเด็กคนนี้ของจริง ไม่ใช่แค่กระแสในโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วที่สำคัญนะ นายกสมาคมถึงกับใช้คำว่า น้องต้นข้าวเป็นคนปลุกกระแส ให้เพลงลูกทุ่งภาคกลางที่กำลังซบเซากลับมาคึกคักอีกครั้ง
โห
นี่คือคำชมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ มาจากปากครูเพลงระดับตำนานเลย
จริงค่ะ แต่ในขณะที่เรากำลังชื่นชมกับเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ บทวิเคราะห์ของอาต้อยแอดเนอร์ก็วนกลับมาเตือนถึงระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของน้องต้นข้าวในเวลานี้เลย ประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์เพลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือดาบสองคมที่น่ากลัวที่สุด เราต้องยอมรับความจริงว่า น้องโด่งดังขึ้นมาจากการร้องเพลง cover ของศิลปินท่านอื่น
ค่ะ
ซึ่งการร้องในรายการทีวีเนี่ย ทางรายการเขาจะเคลียร์ลิขสิทธิ์ให้อย่างถูกต้องเรียบร้อย แต่ปัญหามันอยู่ที่การนำเพลงเหล่านั้นไปร้องในงานจ้าง งานโชว์ต่างๆ ที่มีรายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวนะคะ คือปกติเราก็เห็นคนร้องเพลง cover หารายได้กันอยู่ทั่วไปไม่ใช่หรอคะ ทำไมกรณีน้องต้นข้าวมันถึงเสี่ยงเป็นพิเศษล่ะคะ
เพราะตอนนี้มูลค่าตัวของน้องมันสูงมากครับ
อ๋อ
และน้องกำลังกลายเป็นคู่แข่งโดยตรงกับศิลปินในค่ายต่างๆ ในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักร้องโนเนมร้องเพลงในร้านอาหาร ค่ายเพลงอาจจะมองข้ามไป เพราะมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร แต่ตอนนี้น้องต้นข้าวมีค่าตัวสูง มีงานทุกวัน มันคือการสร้างรายได้มหาศาลจากทรัพย์สินทางปัญญาของคนอื่น วันนี้น้องยังเด็ก ค่ายเพลงต่างๆ อาจจะยังเอ็นดูอยู่ แต่ในโลกธุรกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลประโยชน์มันมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือเมื่อน้องเริ่มแย่งงานศิลปินในค่ายของเขา คำถามคือ จะมีใครหยิบยกเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นี้ขึ้นมาเป็นเครื่องมือโจมตี
อืม
หรือใช้เป็นข้อต่อรองเพื่อบีบให้น้องต้องเข้าไปเซ็นสัญญาด้วยหรือไม่ นี่คือความเสี่ยงที่น่ากังวลมากครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงข้อที่ 2 ที่อาต้อยเตือนไว้เลย คือแรงกดดันจากค่ายเพลงต่างๆ ที่แน่นอนว่าจะต้องเข้ามาท้าทาม โดยอาจจะใช้เรื่องลิขสิทธิ์นี่แหละค่ะเป็นไพ่ตายในการต่อรอง
ใช่เลยครับ มันเลยกลายเป็นว่าจุดแข็งที่สุดของต้นข้าว คือการเป็นศิลปินอิสระ ก็กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดไปโดยปริยาย
จริงด้วย
การไม่มีทีมกฎหมาย ไม่มีผู้จัดการมืออาชีพที่เชี่ยวชาญเรื่องสัญญาคอยดูแลทำให้ตัวน้องและครอบครัวมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเสียเปรียบในเกมธุรกิจนี้
แล้วจะแก้ยังไงดีคะ
แนวทางแก้ไขที่หลายฝ่ายมองตรงกันก็คือ น้องต้องรีบมีผลงานเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองให้เร็วที่สุด
ค่ะ
เพื่อที่จะได้มีเครื่องมือทำมาหากินเป็นของตัวเองอย่างสง่างาม แล้วก็ต้องเริ่มสร้างทีมบริหารจัดการที่เป็นระบบขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัว หรือที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อดูแลเรื่องสัญญา และปกป้องผลประโยชน์ของน้องในระยะยาวครับ
โอ้โห คุยกันมาทั้งหมดนี่เหมือนดูหนังชีวิตเรื่องหนึ่งเลยนะ จากเด็กที่ตกรอบร้องไห้อยู่หน้าจอทีวี กลายมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทำลายทุกกฎเกณฑ์ของวงการ
ครับ
มีแฟนคลับที่พร้อมจะรบเพื่อเธอในสนามโหวตที่ใหญ่ที่สุด ได้รับการยอมรับจากครูเพลงระดับประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็มีระเบิดเวลาทางกฎหมายและธุรกิจรออยู่ข้างหน้า เป็นเส้นทางที่น่าเอาใจช่วยจริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวของน้องต้นข้าวในตอนนี้ มันเลยเปรียบเหมือนมหากาพย์เดวิดสู้กับโกลิแอทในหลายมิติมากๆครับ
อืม
ทั้งในสนามโหวตที่ต้องใช้พลังของกองทัพชาวบ้าน สู้กับด้อมระดับโลกที่มีกำลังทุนมหาศาล และในสมรภูมิของวงการเพลง ที่ต้องต่อสู้ในฐานะศิลปินอิสระตัวเล็กๆ ท่ามกลางโครงสร้างธุรกิจและกรอบกฎหมายแบบดั้งเดิมที่ครอบงำวงการมานาน
สุดท้ายเนี้ยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่คิดว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดสำหรับเส้นทางของน้องต้นข้าวเลยนะคะ
ครับ
คือคุณสมบัติที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักน้องเขา มันคือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นอิสระ ความดิบ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังความรักของแฟนคลับล้วนๆ
อืม
แต่การจะอยู่รอดและเติบโตในวงการบันเทิงระยะยาวได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจำเป็นต้องมีความเป็นมืออาชีพ มีระบบการจัดการที่แข็งแกร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
คำถามก็คือ การก้าวเข้าสู่ระบบที่เป็นมืออาชีพนั้น จะทำให้เสน่ห์และความเป็นตัวตนดั้งเดิม ที่ทำให้เธอโด่งดังขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์ต้องลดน้อยลงไปหรือเปล่า นี่คือสมการที่ยากมากที่น้องต้นข้าวและทีมงานจะต้องหาคำตอบให้ได้ในอนาคตค่ะ เกือบ 200,000 โหวต